大和型3番艦の信濃と申す。はあ。ยินดีต้อนรับสู่ JikJag ผู้บัญชาการ
<laughs> ถูกจับให้อยู่ในท่านี้คงทรมานน่าดูใช่ไหม ถ้าหากไม่อยากทรมานแล้วล่ะก็รีบยอมแพ้ซะเถอะ ฉันไม่อยากทำให้เธอนั้นเจ็บหรอก ประมาทไม่ได้เลย ฉันเผลอประเมินเธอต่ำไป เสียงกรีดร้องของเธอนั้นมันทรงพลังไม่น่าเชื่อเลย บัญชีดันได้สวนกลับแล้ว นี่คือท่าไม่ตาย อัลฟาฮอลโอ้ ผู้ใดก็ตามที่ยินเสียงกรีดร้องนี้ จะตกใจพร้อมกับความหวาดกลัวต่อความตายที่กระทบต่อก้นบึ้งของหัวใจ จะค่อยๆถูกกัดกร่อนจิตวิญญาณจนสูญเสียความเป็นตัวเอง และความสามารถในการต่อสู้ไปโดยสิ้นเชิง และสุดท้ายก็จะถูกดึงเข้าสู่ห่วงอเวจีแห่งความตาย ถ้าหากว่าความแข็งแกร่งทางจิตใจของหลี่ฮ่าวหรานไม่เพียงพอแล้วล่ะก็คงจะยากสำหรับเขาที่จะต้านทานเสียงกรีดร้องของชีบันดาได้ เป็นอย่างที่คิดเลยหลี่ฮ่าวหรานไม่สามารถต่อต้านเสียงกรีดร้องนี้ได้ ดูเหมือนว่าผลลัพธ์การต่อสู้ครั้งนี้จะถูกกำหนดตัดสินไว้แล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮ่าวหราน ลูกยังไม่ได้ลืมหน้าแม่ใช่ไหมฮะ แม่ นั่นแม่จริงเหรอ เด็กโง่เอ้ย จะเป็นใครอีกล่ะฮ่าวหรานตัวน้อยของแม่ได้เติบโตและกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว หลายปีที่ผ่านมานี้ ลูกคงลำบากมากใช่ไหม โอ้เหลียวฮ่าวหรานนั่นแม่นายเหรอ เฮ้ย มาจับมือของแม่สิ แม่จะดูแลลูกเอง แม่จะไม่จากลูกไปไหนอีกแล้ว มาสิฮ่าวหราน มาจับมือแม่สิ เราจะไปสู่ความสุขแห่งห้วงนิรันดร์ที่ไม่มีวันจะพลาดจากกันอีกแล้ว เอ๊ะ มีอะไรผิดพลาดเหรอฮ่าวหราน ทำไมลูกถึงหยุดล่ะ เร็วเข้ารีบจับมือแม่เข้าสิ ทำไมล่ะ ลูกไม่คิดถึงแม่เหรอ นั่นสิฮ่าวหราน ทำไมไม่จับมือแม่ล่ะลูก พ่อเสียใจนะลูก ความตายน่ะ ไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่สำหรับฉันหรอก ถูกเพื่อนที่ไว้ใจแทงข้างหลัง แล้วถูกอสูรจับกินเป็นอาหาร ทรมานจากโรคร้ายที่โลกนี้ไม่รู้จัก พร้อมกับภัยคุกคามจากความตายที่มาเยือนได้ทุกๆเมื่อ หรือแทบจะเอาชีวิตไม่รอดจากอุบัติเหตุระหว่างอสูรกลายพันธุ์และสัตว์วิวัฒนาการตั้งแต่ยังเป็นเด็ก แม่ของฉันเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยน้องสาวและฉันจากภัยพิบัติในครั้งนั้น เธอไม่ได้ทำแบบนั้นเพื่อฉันหลงไหลและยอมสละชีวิตไปแบบนั้นหรอก แกไม่ใช่แม่ของฉัน เพราะแม่ของฉันได้สั่งเสียแล้วว่าให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อไป ฮะ เป็นไปไม่ได้ ไม่น่าเชื่อเลยหลี่ฮ่าวหรานสามารถต้านทานเสียงกรีดร้องของอัลฟาได้สำเร็จความเข้มแข็งทางจิตใจของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยการต่อสู้ของคู่นี้ชักจะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้ว เปิดใช้งาน skill ศิลปะโลหิตเร้นลับ <laughs> ฉันน่ะเข้าใจพลังของเธอแล้วถึงตาของฉันแล้วเจ้าสามารถใช้ทักษะเร้นลับได้ด้วยงั้นเหรอ การกรีดร้อง เฮ้อเบต้าฮาวสามารถเปลี่ยนเสียงกรีดร้องของบัญชีดาให้กลายเป็นพลังอันทรงพลังได้นี่มันเป็น skill ที่น่ากลัวกว่าอัลฟานั่นอีกเป็นการโจมตีที่ครอบคลุมทั้งพื้นที่ถึงแม้ว่าจะหายตัวไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ติ้งเปิดใช้งาน skill การรับเกรดสีขาวทำลายเกราะป้องกัน การป้องกันของศัตรูลดลง 1% ฟื้นฟูพลังชีวิต 5%
เธอเนี่ยช่วยหยุดร้องก่อนได้ไหมเนี่ยโคตรรำคาญหูเลย เขาหยุดการใช้งาน skill ได้ ไม่จบหรอกฉันจะกระหน่ำให้หนักไปเลย คิดดีไม่ได้เลย <laughs> ไปเลยแตงกวาอันยาวๆของฉันกระหน่ำแทงเรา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 
ติ้งเปิดใช้งาน skill การรับเกรดสีขาวทำลายเกราะป้องกัน การป้องกันของศัตรูลดลง 1% การป้องกันของศัตรูลดลง 1% การป้องกันลงลดลงลดลงการป้องกันการป้องกันป้องกันลงลดลงลดลง 1%
แต่แตงกวาของเขาทำไมมันใหญ่และทรงพลังขนาดนี้และอีกอย่างทุกครั้งที่โจมตีมันจะแข็งแกร่งและปวดร้าวมากกว่าเดิมฉันไม่ไหวแล้วเฮ้อแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วอย่างนั้นเหรองั้นฉันจะทะลวงกระหน่ำให้มากกว่านี้
ติ้งเพิ่มผลเพิ่มเติมของแตงกวาเหลืองยาวเปิดใช้งานเป้าหมายเข้าสู่สภาวะกระตุกการป้องกันการป้องกันการป้องกันป้องกันลงลดลงลดลงการป้องกันการป้องกันป้องกันลงลดลงลดลง
เรา รับไปซะรับไปซะ รับไปซะ ยอ
1%
ฉันไม่ไหวอีกต่อไปทนไม่ได้แล้วร่างกายของฉัน ควบคุมไม่ได้ฉันกระตุกอย่างเดียวเลยฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปร่างกายของฉันแปลกเกินไปแล้ว
ได้รับผลเพิ่มเติมแตงกวาเหลืองยาวเปิดใช้งานเป้าหมายเข้าสู่สภาวะกระตุกสมบูรณ์การป้องกันการป้องกันการป้องกันป้องกันลงลดลงลดลงการป้องกันการป้องกันป้องกันลงลดลงลดลง 1%
โหลงได้สวยดีนี่อยากต่ออยู่ไหมล่ะ
การป้องกันของศัตรูลดลง 1% การป้องกันของศัตรูลดลง 1%
อย่าทำฉันอีกเลย ฉันยอมแพ้ น่ากลัวเกินไปแล้ว แค่มองดูทำเอาตัวฉันสั่นไปหมด เฮ้ย นี่นางยอมแพ้แล้ว เธอช่วยประกาศผลการต่อสู้หน่อยได้ไหมอ่ะขอโทษที ฉันเผลอตัวไป บาชิดาประกาศยอมแพ้แล้ว ผู้ชนะการต่อสู้ในครั้งนี้ก็คือหลี่ฮ่าวหราน เขาจะได้รับสิทธิ์ในการท้าทายระดับชั้นที่สองว้าวว้าวว้าวเก่งมากเลยแปะแปะแปะ
ติง host ได้รับค่าต้านทานสถานะผิดปกติบวก10เพิ่มความต้านทานต่อการควบคุมจิตใจ พิษ เลือดออก และสภาวะผิดปกติอื่นๆ ติ้งแต้มทักษะบวก1อนุญาตให้ host อัปเกรดทักษะที่ปลดล็อกเพื่อให้เอฟเฟกต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น
<laughs> ของรางวัลเนี่ยไม่เพียงแต่เพิ่มคุณสมบัติพิเศษของฉันเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ฉันสามารถอัปเกรดทักษะของฉันได้อีกด้วย ฉันคิดถูกจริงๆที่มาที่นี่
ติ้งแจ้งเตือน host ต้องการดำเนินต่อกับการท้าทายชั้นที่2ของสังเวียนโลหิตนรกหรือไม่ ใช่ ไม่
ตอนนี้ฉันได้รับรางวัลแล้ว แต่สภาพของฉันนั้นยังฟื้นฟูไม่เต็มที่ มันคงเป็นการกระทำที่โง่เขลาถ้าฉันท้าทายติดต่อกันเพียงเพราะความอวดดี ฉันควรที่จะเพิ่มเลเวลก่อนที่จะมาชั้นที่สอง
ติ้งแจ้งเตือน host ได้ปลดล็อก skill ลับแล้ว พันธสัญญาของผู้ชนะ
เอ๊ะรางวัล skill เร้นลับอย่างนั้นเหรอ ทำไมมันถึงเปิดใช้งานทันทีหลังที่ฉันออกจากสังเวียนนรกล่ะ
ติ้งแถบ skill พันธสัญญาแห่งผู้ชนะศัตรูที่พ่ายแพ้ในสนามประลองจะกลายเป็นผู้ติดตามของ host นอกสนามประลอง host สามารถอัญเชิญผู้ติดตามมาช่วยต่อสู้ได้
โอ้เธอหวานเจี๊ยบแบบนี้อัญเชิญมาต่อได้งั้นสินะ <laughs> ฉันสามารถอัญเชิญศัตรูที่ฉันเอาชนะมาได้นอกสนามประลองเนี่ยนะ ถ้าฉันเกินเลเวล50นั่นหมายความว่าฉันสามารถเรียกกองทัพทั้งหมดของสังเวียนนั้นออกมาได้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ เสียงนี่มัน <laughs> แม้ว่านายท่านจะไม่อยู่ที่นี่ แต่เตียงนี้ยังคงรักษากลิ่นและความอุ่นของนายท่านห้าวหรันเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ <laughs> กลิ่นนี่มันเข้มข้นมาก <laughs> เยี่ยมยอดไปเลย <laughs> นี่คือสวรรค์ชัดๆทำไมกลิ่นของนายท่านถึงมันชัดขนาดนี้กันล่ะ นี่เธอทำอะไรอยู่กันเนี่ย ไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะนายท่าน ดิฉันไม่ได้ทำอะไรแปลกๆบนเตียงของนายท่านเลย ดิฉันมาที่นี่เพียงเพื่อนำเสื้อโค้ทมาให้นายท่านเท่านั้น ตั้งแต่ที่นายท่านมอบเสื้อโค้ทของนายท่านให้กับมนุษย์คนนั้น ดิฉันใช้เวลานอนดึกทั้งคืนเพื่อทำให้ขนาดเท่ากับนายท่าน ฉันกำลังคิดว่าจะหาเสื้อผ้ามายังไง แล้วเธอก็ทำมันมาให้ <laughs> ฉันเนี่ยอยู่ไม่ได้จริงๆเลย ถ้าไม่มีเธอ นิโก้ ฉันสัญญาว่าจะรักษามันไว้อย่างดี และไม่ให้มันเสียหาย เซอร์แซกได้กล่าวไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นายท่านห้าวหรานได้บอกไว้ว่า ถ้าหากเขาไม่มีฉันอยู่ เขาก็อยู่ไม่ได้ นี่มันเป็นคำสารภาพที่ยอดเยี่ยมมาก เป็นการสารภาพรักที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ มันหมายความว่านายท่านต้องการให้ฉันรับใช้นายท่านตลอดไป หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดติดต่อกันทั้งวันทั้งคืน ในที่สุดหลี่ฮ่าวหรานก็สามารถนอนหลับได้อย่างสนิท อย่างไงก็ตาม ฮะฮะออก พวกออกกำลังโจมตีหมู่บ้าน ฮะ
โอ้มาเลยพวกเรา เราจะปล้นสะดมทุกอย่าง พวกแกจะได้ทุกอย่างในหมู่บ้านนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตามปล้นให้เกลี้ยง
บ้านเลยกับนายว่า
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนายหัวเจ๋งที่สุดเลยรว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 ย
อะ
<laughs> พวกแกมัดให้ดี อย่าให้หลุดไปได้ ขโมยวัชพืช ทองสมบัติทั้งหมดไปจากหมู่บ้าน แล้วเราจะต่อสาวซัคคิวบัสกัน
โอ้โหสุดยอดเลยครับนายหัวป้าป้าป้าเลยครับนายหัวสุดยอดเลยครับ
อะเฮือแข็งเลย
เออแข็งแล้ว
ยี่ใครวะ ใครกล้าแอบโจมตีพวกเรา แกเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วงั้นเหรอ
ยังเช้าตรู่อยู่เลย และฉันก็ได้พบกับแกแล้ว ไอ้พวกขยะแขยงน่ารังเกียจ ถ้าหากแกไม่อยากโดนแบบนั้น ปล่อยคนของฉันและออกไปจากหมู่บ้านซะ
ยี่นางผู้หญิงนี่ดูเหมือนไม่ดูสถานการณ์รอบตัวเลย สาวน้อยบอบบางอย่างแก มีแค่คนเดียวกล้าอะไรมาขู่ฉัน
เฮ้ยกล้าคูนายหัวของเรากันเหรอตายซะ
เฮ้ยจับต่อเลย เปิดใช้งาน skill ฝังโลหิตเลเวล2
ฝังศพโลหิตเลเวล 2 ไม่จำกัดพื้นที่อีกต่อไป ตอนนี้หนามโลหิตได้ติดตามศัตรูมากถึง 3 ตัว ด้วยระยะการโจมตีในอัตโนมัติทำให้ความเร็วและความถี่ของทักษะเพิ่มขึ้น
skill แบบนี้ นายท่านห้าวหราน หมู่บ้านของเราปลอดภัยแล้ว เฮ้ย ยังเช้าตรู่อยู่เลย แกเนี่ยก็มาสร้างความวุ่นวายซะแล้ว แกปล่อยให้ฉันนอนหลับสบายใจไม่ได้เรื่องไง นายท่านห้าวหราน พวกนี้มัน ไม่ต้องห่วงนิโก้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง
เฮ้อแวมไพร์เหรอวะทำไมแกถึงอยู่กับซัคคิวบัสพวกนี้ แกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ใส่หัวไปให้พ้นไอ้ขี้กาง
อสูรกลายพันธุ์ระดับ 3 ออคเซนซูเรียน แอดไปหาข้อมูลมาเล่นๆนะครับ เซนซูเรียนนี่หมายถึงออคที่มีตำแหน่งสูงในกองทัพ หรือเป็นนักรบออคที่มีประสบการณ์มากนะครับ ซึ่งหมายถึงความสามารถในการนำทัพและก็ปกป้องพื้นที่สำคัญของออคในโลกแฟนตาซีนะครับ ก็คือเป็นพวกผู้นำนั่นแหละ เฮ้ย ฉันไม่คิดว่าแกจะมีชื่อว่าออคเซนซูเรียนนะเนี่ย ฉันคิดว่าแกจะเป็นหมาที่มีสีเขียวซะอีก แกกล้าทำร้ายผู้หญิงของฉัน คิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับฉันอย่างนั้นเหรอ แถมยังรบกวนเวลาที่ฉันกำลังนอนพักผ่อนอีก แกมากวนฉันมากเกินไปแล้ว และตอนนี้มันก็สายเกินไปที่จะแก้ตัว เปิดใช้งาน skill พันธสัญญาแห่งผู้ชนะ บัญชิดะวิญญาณสาว บัญชีดะพร้อมรับใช้นายท่านแล้ว อ่ะนี่คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกอัญเชิญโดยนายท่านห้าวหรานใช่ไหม มันไม่น่าเชื่อเลย แม้แต่การอัญเชิญออกมาก็ยังมีเวทมนต์ที่น่าเกรงขามเช่นนี้
นี่แกเป็นผู้ชายแท้ๆแต่กลับเรียกผู้หญิงมาช่วยอย่างนั้นเหรอ สมแล้วที่เป็นไอ้ขี้ก้างจำนวนออกของฉันมีไม่ต่ำกว่า 80 หรือ 100 แกมีแค่คนเดียวที่เพิ่มมา ฉันไม่กลัวแกหรอก ฮะเออเออเออ
ฮะ ฉันทำเรื่องชั่วร้ายแบบนี้ได้ยังไงกัน ฉันรับไม่ได้ ฉันทรยศต่อบรรพบุรุษออกของฉัน ฉันไม่สมควรที่จะอยู่โลกใบนี้
แม่จ๋าแม่จ๋า ลูกผู้นี้ทำร้ายผู้อ่อนแอฆ่าปล้นสะดมและเผาบ้าน <laughs> ลูกคนนี้คืออัปยศคือความอัปยศของพวกเหล่าออก <laughs> ลูกไม่อยากเป็นออกแล้ว ลูกจะลงนรกเพื่อสำนึกผิด
ติ้งนะครับเลเวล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 
เสียงกรีดร้องแปลกประหลาดนี่เสียงนี่มันรบกวนจิตใจได้ในหัวของฉันเต็มไปด้วยความสำนึกผิดที่อยากจะฆ่าตัวตายเพื่อชดเชยความผิดบ้าเอ้ยฉันไม่ถึงเซนซูเรียนฉันไม่สามารถตกหลุมพรางของมันได้
แอดลืมพูดไปนะครับว่าเซนซูเรียนนะครับมันแปลว่าร้อยเอกได้ด้วยนะครับผม
เกียรติยศแห่งเหล่าออกจงสถิตอยู่บนไหล่ของข้า
การฆ่าผู้อื่นปล้นสะดมและเผาทำลายบ้านคนอื่นนี่คือเกียรติยศของพวกออกใช่ไหมโคตรปัญญาอ่อนเลยว่ะแบบนั้นน่ะไม่ใช่เกียรติยศ เกียรติยศน่ะไม่ต้องรับหรอกรับตีนของฉันไปดีกว่า วายุสีชาติ
ฮู้ค้างคาวกระจอกกระจอกนะเนื้อหนังของฉันน่ะได้มากๆเลยจะบอกให้ค้างคาวของแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกถ้าหากไม่มีเสียงกรีดร้องอะไรนั่นมาขัดขวางแกก็เป็นแค่ไอ้ขี้ก้างนั่นแหละ
คำหนึ่งก็ขี้ก้างสองคำก็ขี้ก้างขี้ก้างอยู่นั่นแหละแกยกฝูงขยุงขยงมาขนาดนี้นะแกยังจะหวังให้สู้1 ต่อ 1อีกงั้นเหรอวะสงสัยสารอาหารคงไปบำรุงกล้ามเนื้อมากกว่าสมองของแกละมั้ง
อัลฟาเฮา
กระสุนแสงแห่งความรัก การมอบความเมตตาให้กับผู้กระทำผิดคือฝันร้ายของผู้บริสุทธิ์ การโจมตีในขณะที่ศัตรูอ่อนแอ และจัดการให้สิ้นซากนี่แหละคือกฎที่แท้จริงของการต่อสู้
ติ้งแจ้งเตือน host ได้เลื่อนเลเวลแล้ว host ได้รับแต้มคุณลักษณะ5แต้ม กรุณาอัปเกรด ติ้งแจ้งเตือน host ได้เลื่อนเลเวลแล้ว host ได้รับแต้มคุณลักษณะ5แต้ม กรุณาอัปเกรด
เอาละทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทุกคนปลอดภัยกันดีไหม ขอขอบคุณนายท่านที่ทำให้หมู่บ้านต้องไม่พบกับความสูญเสียที่มากมายไปมากกว่านี้ สหายที่ถูกจับมัดได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้ร้ายแรงอะไรค่ะ นายท่านฮ่าวหรานสุดยอดไปเลย นายท่านเท่มากในการปราบพวกออกพวกนั้น <laughs> หลังจากนี้ไอ้พวกสารเลวพวกนั้นก็คงไม่กล้ามารบกวนหมู่บ้านของพวกเราอีกต่อไป <laughs> นายท่านทำเพื่อพวกเรามากมาย พวกเราจะตอบแทนนายท่านยังไงดี <laughs> จริงสิ มาชิดา นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันอัญเชิญเธอมา เธอทำได้ดีมากเลย ต้องขอบคุณเสียงกรีดร้องของเธอที่กำจัดพวกออกนี่ได้ง่ายขึ้นมาก เอ๊ะ การที่ได้รับใช้นายท่านเป็นเกียรติแก่ผู้รับใช้อันต่ำต้อยของนายท่านเอง ตราบใดที่มันเป็นคำสั่งของนายท่าน ข้าผู้นี้จะพยายามทำมันอย่างเต็มที่ค่ะ ในเมื่อเธอพูดแบบนั้น งั้นมาที่ลับตาคนกับฉันสิ ได้ค่ะ นายท่าน เมื่อคืนนายท่านทรมานดิฉันด้วยแตงกวาจนกระทั่งนายท่านก็ปล่อยให้ดิฉันอยู่ในสภาพแบบนั้นทั้งคืน ทำไมนายท่านถึงกัดคอดิฉันแล้วไม่ปล่อยเลยล่ะคะ ที่นายท่านพาดิฉันมาที่ลับตาคนก็เพราะต้องการจะตอบสนองรสนิยมแปลกๆของนายท่านใช่ไหมคะ แต่มันเจ็บมาก แต่ว่าถ้าหากมันเป็นคำสั่งของนายท่าน ดิฉันจะพยายาม
ติ้งแจ้งเตือนความสัมพันธ์ของบัญชีดันเพิ่มขึ้นเป็น 50% ติ้งแจ้งเตือนภารกิจประจำวันของ host เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วคุณสมบัติของ host ถูกเพิ่มขึ้นวิญญาณบวก1
มันไม่ได้รสนิยมแปลกๆอะไรแบบนั้นหรอก เพราะว่าฉันเป็นแวมไพร์ ฉันต้องดื่มเลือดจากเพศตรงข้ามทุกๆวันเพื่อเสริมพลังของฉัน นี่มันจึงสำคัญมาก เอ๊ะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าฉันกัดคอเธอแรงเกินไป หรือว่าเธอเป็นโรคโลหิตจางนะ ตั้งแต่ที่ดิฉันได้เจอกับนายท่านเมื่อวันก่อน ร่างกายของดิฉันก็ไวต่อสิ่งแปลกปลอมไปแล้ว ทุกๆครั้งที่ดิฉันพบเจอกับนายท่าน จากที่นายท่านเอาชนะฉันในสังเวียนนั้น มันก็ย้อนกลับมาในใต้จิตสำนึกของดิฉันมาเสมอ และตอนนี้นายท่านก็เข้ารุกดิฉันด้วยท่าทีแบบนั้นใกล้ขนาดนี้ ร่างกายของดิฉันรู้สึกแปลกๆมันสั่นอีกแล้ว ดิฉันทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว นายท่านเฮาหรันกรุณาทบทวนเถอะค่ะ ได้โปรดยกโทษให้แก่คนรับใช้อันต้อยต่ำของนายท่านบัญชีดัน จำเป็นจะต้องรีบกลับไป เธออ่อนไหวขนาดนี้เลยเหรอ แอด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  นายท่านเฮาหรันได้ช่วยหมู่บ้านของพวกเราเอาไว้ เราจะตอบแทนนายท่านยังไงกันดี โห มันก็ง่ายมากๆเลยสิ ก็จ่ายด้วยร่างกายของเราไงล่ะ มันเป็นการแสดงความจริงใจที่ดีที่สุด ตบมือครับ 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 ถูกต้องครับน้องพูดถูกต้องแล้วครับ เยี่ยมมากครับ เยี่ยมเยี่ยม แต่ดูเหมือนว่านายท่านเฮาหรานจะสนใจแต่กับการต่อสู้เท่านั้น ข้างกายเขามีผู้หญิงสวยๆ อย่างบัญชีดา และผู้นำคนนั้นอีกด้วย อีกทั้งฉันไม่มีประสบการณ์กับเรื่องของชายหญิงเลย คนอย่างฉันสามารถทำให้นายท่านพอใจได้จริงๆหรือเหรอ สวัสดีชาว JikJag ทุกๆท่านนะครับ เฮ้ย มันต้องพูดว่าชาวตอกสินะ <laughs> ชาวตอกก็ได้วะ เห็นคนพูดกันเยอะนะ ก็แอดไม่ได้พูดท้ายคลิปมานานมากๆนะครับ ก็ตั้งแต่โอ้ตั้งแต่ไหนอะนานมากนะ ตั้งแต่กอบลินที่แบบยังเป็นโลโก้เก่าอยู่เลยเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้ทำคลิปแบบท้ายคลิปมานานเนาะ เพราะแอดไม่รู้จะชี้แจงอะไรนะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนล่าสุดนะครับนะ ไอต่อฮาเร็มพิชิตโลกเนี่ยครับนะ ก็เป็นตอนล่าสุดแล้วนะตอนนี้ ซึ่งแอดเนี่ยก็จะลงเรื่องนี้น่าจะลงบ่อยนั่นเลยเพราะเห็นคนชอบกันเยอะนะครับกับเรื่องกอบลินเนาะส่วนไอ้เรื่องหนึ่งก็คือเมล็ดพันธุ์นะครับแอดไม่รู้ว่าจะลงดีไหมเพราะว่าคนไม่ค่อยดูสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าไอ้พวกเมล็ดพันธุ์แบบนี้นะครับแอดจะแบบว่าจะลงตามอารมณ์แล้วกันนะครับผมนะส่วนอีกเรื่องนึงก็คือนักฆ่าระดับเทพเจ้าปากแซบที่สุดในโลกนะครับ <laughs> เอาไม่ใช่นะก็แอดก็จะลงเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้นะครับซึ่งแอดก็น่าจะลงสัปดาห์หน้านั่นแหละครับเพราะว่าตอนนั้นนะครับไฟล์ตัดต่อมันมีปัญหาโปรแกรมมันมีปัญหาเนาะก็แอดก็เลยขอเลื่อนเป็นสัปดาห์หน้าแล้วก็ลง2ตอนแทนนะครับนะก็เรื่องนี้นี่คนก็ค่อนข้างดูเยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นรอง2เรื่องนี้เนาะก็ช่องผมเนี่ยก็ติดโรคต่อๆกันแล้วนะครับก็แก้ไม่ได้กู่ไม่กลับเลยนะครับก็เป็นว่านะก็ก่อตั้งศาสนาไปเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้เราเล่นนะครับเราเล่นก็เป็นว่าขอบคุณนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับผมนะก็แอดจะพยายามทำต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าแอดจะท้อบ้างก็เอาเป็นว่าจะพยายามทำนะครับทุกคนนะขอบคุณนะครับจุ๊บจุ๊บ <laughs>